นี่ครับผมก็สวัสดีแม่ๆนะผม นี่ วีกรรมพี่พลอยพี่ปุ้มปุ้ยครับผม ก็ นาก็กำลังจะนะผม อาจจะกินบ้างเล็กน้อยนะผม ก็ เหยียบในนะผม ที่นาของเพื่อนบ้านนะฝันก็ไม่รู้ทำไงนะผมก็ยัง ได้แต่บอกนะผม เจ้าของที่ก็มาดูนะผมจะเป็นรอยน้องเล่นนะผม น้องเล่นนะผมก็ อัน เจ้าหนึ่งควันก็ อ่าพูดคุยกันแล้วผม เคลียร์กันนะผมก็เราก็จะเล่นอะไรบ้างนะ นี่ผมกับควานนะผม ควานเพิ่งตัดหญ้ามาเสร็จในตัดหญ้ามาเสร็จนะผม ก็ จะเป็นรอยนะผมรอยน้องช้างนะผมที่หลุดมาที่ควาน ไหลเมื่อวานนะผม นี่นะผมก็ นี่ผมตรงตรงนี้น้องจะเล่นนะผม ควานก็ ก็ไม่รู้ทำไงนะเรา ก็ นะครับผมก็ ต้อง ต้องตอนเย็นนี้ผมควานก็ต้องผมไปถาม อ่าเจ้าของที่นะผมอีก อีกที่หนึ่งอ่า อีกที่หนึ่งครับผมควานก็ น้องก็อาจจะเล่นนะผมก็กินบ้างนะผม นี่ผมก็ แต่ตรงนี้ก็จะเสียหายเยอะนะผม ว่าน้องก็เล่นธรรมดาผมเป็น น้องช้างเนาะแต่ฝั่งนี้ก็ ควานก็ได้พูดนะผมกับญาติกันนะผม ก็จะไม่เท่าไหร่มากนะผมไม่ ประมาณ <laughs> ไม่เท่าไหร่มากนะผม ก็มานู้นนะผมควานก็ต้องไปรับพี่นะผม พี่พลอยนะผมกลับมาบ้านนะผม ดูนะผมควานก็ <laughs> ไม่ได้ใส่รองเท้านะผมเดินแบบเท้าเปล่านะผม ตัดหญ้ากลับมาเสร็จนะผม ควานก็ ให้ดูความเสียหายอยาก มีเวลาให้ดูเยอะนะผมอีกที่หนึ่งนะผม ที่เป็นเอ่อเครือญาติกันนะผมบ้าน บ้านเดียวกันนะผมก็ พอดีควานก็ต้องอ่าไปถามนะผม เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะผมก็ไปถามกับ พี่นะผมว่ายังไงเนาะแกว่าแกไม่ได้ไปดูนะผมว่าเสียหายเท่าไหร่ประมาณไหนนะผมก็คุยกับพี่เขยนะผม แกก็พูดดีนะผมก็แนะนำควานนะผมควานก็ ผิดไปแล้วนะควานก็ไม่เถียงอะไรนะผม เราก็ต้องคุยกับพี่เขยอีกครั้งหนึ่งนะผม ที่ ควานนะผมพาแกมามาดูนะผม นี่นะผม เราต้องไปรับพี่ๆนะผมพี่พลอยพี่ปุ้มปุ้ยนะผม ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะผม ยังไงเดี๋ยวควานก็ ตอนเย็นจะให้คำตอบนะผม มันเท่าไหร่ <laughs> กี่คะแนนเนาะควานก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะผม กับเรานะผมก็ นะครับผมก็ เดี๋ยวควันมาไลฟ์สดอีกครั้งนะผม สวัสดีครับผม